ดิดมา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 นอนเวทมาเดินขึ้นนอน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 มาเอ็งเกตเวทในห้าสี่สามเอ็งเกตเวทมาดับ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 เสาอีไปเสาอีไป เสาอีมาเสาอีมา
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เสาอีมาเสาอีมารับรอรับรอรับฟูลโอซีเลยเดมอนเดมอนเดมอนรับหน่อยฟูลโอซีฟูลโอซีเสาอีมาเสาอีมาเสาอีมาโหโหหน้าโชกไว้โหหน้าโชกไว้โหหน้าโชกไว้รับรับรับอีกลูกนึงออกออกมาจากโชกก่อนออกมาจากโชกก่อนฮิวฮิวรับฮิวรับตีตีออกตีออกโหก่อนโหก่อนโหก่อน โหไว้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  โหโหไว้ตีข้างในออกตีข้างในออกข้างในจะตายแล้วโหไว้โหไว้โหไว้รอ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 อีเกตหน้าโชกในห้าสี่สามน้องอีเกตหน้าโชกดับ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  ลงเสาเสาลงเสาลงเสาลงเสาโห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 ไว้โหไว้โหไว้ โหไว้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 ใครไม่มีของกันออกออกมาจากโชกหน่อยรับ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 หน่อยรับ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 หน่อย เดินนอตอีทมานอตอีทมาหน่อยนอตอีทมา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 เห็นผมเปล่านอตอีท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 มารับข้างในหน่อยนอตอีทมานอตอีทมานอตอีทมาเอ็นเกตเวทในห้าสี่สามสองเวทชาโลมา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  นอตอีทมานอตอีทมานอตอีทเดินเดินออกมาเดินออกมาก่อนเดินออกมาก่อนฮิวฮิวฮิวรับหน่อยฮิวรับหน่อยฮิวเหมือนจะไม่พอเดินขึ้นนอตมาฮิวก่อนเดินขึ้นนอตมาฮิวก่อนมีจูก็กลางนะดิเดินขึ้นนอตมาเดินขึ้นนอตมาเดินอีทมาเดินอีทมาอ้อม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 เฮดโอมาลงเสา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 มารับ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 ลงเสามาลงเสามาลงเสามาเอ็งเกตเสาในห้าเอ้ยเดินขึ้นนอตก่อนเดินขึ้นนอตก่อนเดินขึ้นนอตก่อนอย่างอย่างรับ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 เดินขึ้นนอตมาเดินขึ้นนอตเดินเวทมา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 เอ็งเกตเสาเอ็งเกตเสาในห้าสี่สามเสาเสาดับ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  เดินขึ้นนอตไปเดินขึ้นนอตไปเดินขึ้นนอตมาเดินขึ้นนอตมา เดินขึ้นนอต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 ตรงๆเลยอ่ะ เดินขึ้นนอตมาเลยเดินขึ้นนอตมาเรื่อยระวังกันระวังกันละการจูให้เดินขึ้นนอตมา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 เรื่อยเดินขึ้นนอตอีกนอตเวทมานอตเวทมา นอตเวทมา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 ห้าวิห้าวิห้าวินอตอีทมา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 เดินอีทมาเอ็งเกตเสาเอ็งเกตเสาในห้าสี่สามสองเอ็งเกตเสาดับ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 
สวยสวยสวย
ลงเสามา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 เลยลงเสามาเสาอีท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 มารับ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 ยิงไหมหน่อยลงเสาอีทมาเสาอีทมาฮิวรับหน่อยกินหน่อยดิกินหน่อยกินหน่อยกินไอ้มะม่วงหน่อยกินไอ้มะม่วงหน่อยลงเสามาลงเสามาแปดวิแปดวิแปดวิลงเสามาลงเสามามีจูทางจูให้หน่อยดิลงเสามาลงเสามา ลงเสามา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 โหไว้โหไว้โหไว้เอ็นเกียนดอทในห้าสี่สามสองเอ็นเกียนดอทมาข้างในข้างในเราดับดับดับ ลงเสาไปลงเสาไปลงเสาไปลงเสาลงเสายาวเลยลงเสายาวเลย ลงเสามาลงเสามาเสาเวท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 มาเลยรับหน่อยรับหน่อยเสาเวทมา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 ฮิวรับหน่อยฮิวรับหน่อยเสาเวทมาเสาเวทมาเดินออกเวทมาผมกลางจูให้ผมกลางจูให้ผมกลางจูให้ฮิวรับในจูเสาเวทมาเสาเวทมาเดินเวทมาเดินเวทมา เดินขึ้นน็อตมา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 โหโหไว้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 เดินขึ้นน็อตมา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 เดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตตรงๆเดินเดินมาก่อนเดินมาก่อนเดินขึ้นน็อตอีกเดินขึ้นน็อตอีกเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเรื่อยเดินขึ้นน็อตมาเรื่อยเดินขึ้นน็อตมาเรื่อยชาโลเซาในห้าสี่สามชาโลเซามาชาโลเซามาข้างในเราเดินขึ้นน็อตเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาเดินเดินขึ้นน็อตมาเรื่อยเดินขึ้นน็อตมาเรื่อยรับรับกินหน่อยดิกินหน่อยไอ้เหี้ยไม่มีใครกินเลยวะกินหน่อยดิไอ้ม่วงเนี่ยกดยากดยากดยานอตเวทมานอตเวทมานอตเวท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 มาเรื่อยนอตเวทมานอตเวทมาแปดวิแปดวินอตเวทมาฮิวฮิวฮิวเซาเวทมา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  เสาเวทมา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 ตีผาออกตีผาออกรอรอเอ็งเกตเอ็งเกตน็อตหน้าชกในห้าสี่สามน็อตน็อตหน้าชกดรอบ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 เสาเวทมาเสาเวทมาอีกเสาเวทมาเสาเวทมาเสาเวทมาเสาเวทรับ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 ไปลิฟเลยสเปนลิฟเลยลิฟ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 อ่ะ
มัน
โอ้ยมันเยอะจังวะ
มันรีเกียวไว้อะมันมัน
ไม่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 ใช่มันมันมี